อยากหน้าเด็กต้องรีบหามากิน 4 อาหารที่กินแล้วช่วยชะลอวัย ดูอ่อนเยาว์ มาดูกัน สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ด้วยยุคปัจจุบันที่ผู้คนจะต้องแข่งขันกับเวลา จนบางครั้งอาจจะทำให้ละเลยในเรื่องของอาหารการกินบ้าง หรือแม้แต่การนอนหลับพักผ่อนก็ไม่เพียงพอ นั่นก็เป็นสาเหตุทำให้ร่างกายต้องทำงานหนักมากขึ้น แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มหันมาใส่ใจสุขภาพ ทั้งหมั่นออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ นอกจากจะช่วยให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บแล้ว หน้าตายังจะดูสดใสมีน้ำมีนวลมากขึ้นอีกด้วยนะคะ และแน่นอนว่าวันนี้สุดติ่งก็ได้นำ4อาหารใกล้ตัวที่อยากแนะนำให้ทานกันบ่อยๆ มาบอกให้ได้ทราบกันค่ะ เป็นอาหารที่มีคุณสมบัติช่วยชะลอแก่ได้เป็นอย่างดี ว่าแต่จะมีอาหารอะไรบ้าง ต้องมาเช็คกันดูแล้วล่ะค่ะ 1. น้ำมะพร้าว น้ำมะพร้าวเป็นเครื่องดื่มที่ช่วยให้ร่างกายสดชื่นได้ทันที อีกทั้งยังเป็นเครื่องดื่มอีกชนิดหนึ่ง ที่อุดมไปด้วยแร่ธาตุจากธรรมชาติ เพราะสืบเนื่องจากต้นมะพร้าวจะมีลำต้นที่สูง จึงต้องผ่านการกลั่นกรองตามชั้นต่างๆของลำต้น กว่าจะถึงลูกมะพร้าวที่อยู่ด้านบน นั่นจึงทำให้น้ำมะพร้าวที่นำมาดื่มนั้น มีความบริสุทธิ์ และไม่เพียงเท่านั้นน้ำมะพร้าวยังอุดมไปด้วยโพแทสเซียม เหล็ก โซเดียม แคลเซียม แมกนีเซียม ฟอสฟอรัส ทองแดง กรดอะมิโน กรดอินทรีย์ วิตามินบี และน้ำตาลกลูโคส ซึ่งเป็นน้ำตาลที่ร่างกายสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ทันที และยังมีประโยชน์ทางด้านช่วยขับสารพิษออกจากร่างกายได้อีกด้วย โดยจุดเด่นของน้ำมะพร้าวจะมีคุณสมบัติช่วยบำรุงสุขภาพผิวพรรณให้ดูเปล่งปลั่งและสดใส พร้อมช่วยบำรุงผิวให้ดูขาวนวลจากภายในสู่ภายนอกได้จริง นั่นเป็นเพราะว่าน้ำมะพร้าวจะมีฮอร์โมนเอสโตรเจน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่มีส่วนสำคัญต่อการสร้างคอลลาเจนและอีลาสติน จึงมีคุณสมบัติช่วยให้ผิวพรรณดูกระชับ มีความยืดหยุ่น พร้อมทั้งชะลอการเกิดริ้วรอยก่อนวัยได้เป็นอย่างดี อีกทั้งน้ำมะพร้าวยังมีฤทธิ์ช่วยขับปัสสาวะ พร้อมกับขับของเสียหรือขับสารพิษตกค้างต่างๆภายในร่างกายออกมา ซึ่งคล้ายกับการทำดีท็อกซ์นั่นจึงส่งผลทำให้ผิวพรรณดูผ่องใสมากขึ้น ดังนั้นสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาตัวช่วย เพื่อบำรุงให้ผิวพรรณเปล่งปลั่ง พร้อมชะลอการเกิดริ้วรอยบนใบหน้าด้วยวิธีธรรมชาติ บอกเลยว่าน้ำมะพร้าวคือตัวช่วยที่ไม่ควรมองข้ามเด็ดขาดเลยนะคะ 2. ผักใบเขียวชนิดต่างๆ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเมื่ออายุของคนเราเพิ่มมากขึ้น นั่นก็ยิ่งมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคต่างๆได้ง่าย โดยเฉพาะโรคหัวใจ ดังนั้นจึงจำเป็นอย่างมากที่จะต้องหันมาใส่ใจในเรื่องของอาหารการกิน และผักใบเขียวเนี่ยแหละค่ะ เป็นอาหารที่อยากแนะนำให้กินกันทุกวัน เพราะผักใบเขียวจะมีสารอาหารอย่างลูทีนและซีแซนทีน ซึ่งสารอาหารทั้งสองชนิดนี้จะมีสรรพคุณที่ช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคจอประสาทตาเสื่อม ที่มีสาเหตุมาจากวัยได้ อีกทั้งผักใบเขียวชนิดต่างๆ ยังมีคุณสมบัติช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคได้ถึง 11% ด้วย และไม่เพียงเท่านั้น ผักใบเขียวยังอุดมไปด้วยกรดโฟลิก ที่มีคุณสมบัติช่วยให้ร่างกายผลิตเซลล์ใหม่ๆได้ดียิ่งขึ้น และยังเป็นแหล่งรวมของวิตามินอ e และโฟเลตที่มีคุณสมบัติช่วยชะลอปัญหาเกี่ยวกับความจำเสื่อมได้อีกด้วย นอกจากนี้ผักใบเขียวยังมีสารต้านอนุมูลอิสระ อย่างสารเบต้าแคโรทีนร่วมด้วย บวกกับมีสารลูทีน ที่เป็นตัวกระตุ้นในการผลิตคอลลาเจนในเซลล์ผิว ผักใบเขียวทุกชนิด จึงมีคุณสมบัติช่วยบำรุงสุขภาพผิวพรรณให้ดูเรียบเนียน ไร้ริ้วรอยแห่งวัยได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ 3. ฟักทอง แครอทเพียงแค่ให้เลือกทานผักและผลไม้สีเหลืองให้ได้อย่างน้อยวันละ2ถ้วย ก็จะช่วยให้ร่างกายของเราได้รับสารอาหารที่สำคัญอย่างเบต้าแคโรทีน ซึ่งสารชนิดนี้เมื่อร่างกายได้รับเข้าไป ก็จะเปลี่ยนเป็นวิตามิน A และวิตามิน A นี่แหละค่ะเป็นสารอาหารที่จำเป็นอย่างมากต่อสุขภาพผิวพรรณและสุขภาพดวงตา เพราะการที่ร่างกายได้รับวิตามิน A รวมไปถึงลูทีนและไลโคปีน จากผักและผลไม้สีเหลือง อย่างมันเทศและฟักทองนั่นก็จะช่วยลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคจอประสาทตาเสื่อมได้ ที่สำคัญยังช่วยป้องกันผิวจากการถูกทำลาย พร้อมช่วยลดริ้วรอยไปพร้อมๆกันค่ะ และนอกจากนี้ผักสีส้มอย่างแครอทก็ยังมีสารอาหารที่สำคัญอย่างฟันคารินอล ซึ่งสารชนิดนี้ได้มีผลงานวิจัยบ่งชี้ให้ได้ทราบว่า จากการทดลองในหนู สารชนิดนี้สามารถช่วยลดการขยายตัวของเนื้อร้ายได้ ดังนั้นการเลือกทานแครอทนอกจากจะมีสรรพคุณที่ช่วยในเรื่องบำรุงสุขภาพผิวพรรณได้แล้ว แครอทยังมีคุณสมบัติช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคร้ายต่างๆได้อีกด้วย และสารฟันคารินอลยังพบได้ในผลไม้อย่างมะม่วงและแคนตาลูปอีกด้วยค่ะ 4. เต้าหู้ เมื่อพูดถึงเต้าหู้หลายท่านอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนว่าเต้าหู้แท้จริงแล้วเป็นอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพเป็นอย่างมาก เพราะเป็นแหล่งรวมของสารอาหารมากมาย ทั้งวิตามิน B ธาตุเหล็ก แคลเซียม และกรดอะมิโน เรียกได้ว่าเป็นอาหารที่มีโปรตีนครบถ้วนเลยทีเดียว ที่สำคัญยังเป็นอาหารที่ย่อยได้ง่ายกว่าอาหารประเภทเนื้อสัตว์ด้วย ดังนั้นจึงเห็นได้ว่าผู้คนที่กำลังอยู่ในช่วงควบคุมน้ำหนัก มักจะเลือกทานเต้าหู้ เพราะเต้าหู้ช่วยให้รู้สึกอิ่มท้องนาน จึงช่วยลดการกินจุบกินจิบได้ อีกทั้งยังเป็นอาหารที่มีไขมันน้อย ไม่มีคอเลสเตอรอลด้วย และรวมไปถึงน้ำเต้าหู้ที่ทำมาจากถั่วเหลือง ก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องดื่มที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากๆเช่นกัน โดยเฉพาะเป็นแหล่งรวมของวิตามิน B รวม ไนอาซิน วิตามิน A วิตามิน E วิตามิน D และวิตามิน C ซึ่งวิตามินเหล่านี้จะมีคุณสมบัติช่วยบำรุงสุขภาพผิวพรรณให้ดูเปล่งปลั่ง สดใส ที่สำคัญวิตามินที่ได้จากน้ำเต้าหู้ ยังมีคุณสมบัติช่วยบำรุงสุขภาพร่างกายได้อย่างดีเยี่ยมเลยล่ะ ดังนั้นเพียงแค่ดื่มน้ำเต้าหู้วันละ1ถุง ก็จะช่วยให้ร่างกายได้รับวิตามินอย่างครบถ้วนแล้วล่ะค่ะ หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ